สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาครูบาอาจารย์ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์กดเมนต์กดแชร์กดติดตาม ส่งกำลังใจดีๆให้กันผ่านคลิปยายลินเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆเมื่อนี้เลิกงานแล้ว <laughs> เอาปลาทูสดออกมา <laughs> เฮ็ดแนวกินพี่น้องค่ะยายลินอยากกินต้มยำปลาทูสดใส่ผักกะแยงซื้อผักกะแยงมากำหนึ่งได้หลายมื้อแล้วคันบ่ฟ้าวเฮ็ดกินก็สิเน่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายลินก็สิเฮ็ดคั่วปลาไปนำเว้าไปนำเด้อค่ะเด้อขออนุญาต ค่ะ มื้อนี้ยายลินสิมาเว้าเรื่องอัน เมียฝรั่ง ปวดใจหวังกลับไทยเนาะค่ะเนาะ พ่อรู้ว่าผัวมีชู้ ความหวังที่เคยตั้งไว้ก็ดับสลาย ค่ะเว้าเรื่องว่า ผัวเมียนอกใจกันนี่บ่ว่าสิเป็นฝรั่งว่าไทยล่ะเนาะค่ะเนาะข่าวดังอยู่ซุมื้อนี้ ก็ย้อนโลกหลายใบนี่ล่ะ นอกอกนอกใจกัน มันบ่ได้สูญเสียตั้งแต่ทรัพย์สินเงินทองเด้มันสูญเสียฮอดชีวิตพู้นแล้วผู้จังหนึ่งจังข่าวที่ออกให้เห็นอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ตัวยายลินเองก็ คือหนึ่งในนั้นนะคะว่าแม่นโลกหลายใบเด้อยายลินนะยายลินบ่มีดอกโลกหลายใบนะ มีแต่สารพัดโลกกันล่ะอยู่ในโตนี่ <laughs> ยายลินรอปลาทูอันนั้นจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นฝรั่งหรือเป็นคนไทยขึ้นชื่อว่าผัวมีชู้มันก็เจ็บปวดเบิดนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะค่ะผู้ใดก็อย่าไปหาเฮ็ดหาทำเด้อคันบ่ฮักบ่แพงกันแล้วก็ให้บอกให้กล่าวกันดีๆต่างคนต่าง move on กับชีวิตไปใช้ชีวิตใหม่ ผัวหรือเมียบ่มีผู้ใดมาเป็นเจ้าชีวิตซึ่งกันและกันนะคะค่ะลูกคนละพ่อละแม่ ตั้งแต่พ่อแม่เลี้ยงมาพี่น้องคลานนำกันมาก็บ่ได้มาเป็นเจ้าชีวิตของกันและกันเด้ต่างคนต่างใหญ่ต่างคนต่างหากิน ผัวเมียก็คือกันใหญ่แล้วจังค่อยได้มาพ้อกันแม่นบ่พี่น้องว่า เอามาแล้วมาตีมาฆ่ามาเหยียบย่ำหัวใจนี่มันบ่แม่นปานใดเด้ ค่ะถ้าหากว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ในประสบการณ์เดียวกันนี่ก็สิรู้ดีเนาะค่ะเนาะว่าความเจ็บปวดมันเป็นจังใดแต่ว่าเหตุผลที่ยายลินเอาออกมาเว้านี่ก็ อยากให้สาวๆหลายๆท่านที่เจอประสบการณ์อยู่ณตอนนี้ ที่เข้ามาแบ่งปันคอมเมนต์นี่ ผัวมีชู้นี่สิเฮ็ดไปจังใดจังสิอยู่รอดยามบ่มีเขาเนาะค่ะเนาะ ประเด็นนี้ต่างหากล่ะ เฮาสิอยู่รอดจังใดคันบ่มีเขา เฮาก็ต้องอยู่ให้ได้คือยายลินเนี่ยล่ะพี่น้อง ฟ้องหย่าผัวเรียบร้อยแล้ว โน่นนี่นั่น ยายลินก็อยู่เลี้ยงลูกมาผู้เดียวมา 6-7 ปีนี่ เข้าปีที่ 7 นี่ ยายลินก็บ่มีผู้ใด หากินเอาเองพี่น้อง ค่ะ ไม่มีเขาเราก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะ ดังนั้นอย่าเอาชีวิตและอนาคตของเฮาไปแขวนไว้กับผู้ชายเฮงซวยคนหนึ่งที่บ่เห็นคุณค่าของเฮา บ่ให้ค่าเฮาค่ะ บักผู้ใหม่ไป อีใดเฮ็ดให้เจ้ามีความสุขสนุกกว่าข่อยไป บ่ว่ากัน เฮาก็ไปใช้ชีวิตของเฮาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ไห้มาพอแล้วกับเรื่องไห้นำผัวนี่ เราสิบ่ไห้อีกแล้วพี่น้องคะ เสียน้ำตานี่ก็เสียดายพอแฮงแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเสียศูนย์เถอะเด้อ รู้ว่าเขาหักหลังนี่ ฮู้ว่าถืกแทงข้างหลังนี่ มันเสียศูนย์แท้เด้พี่น้อง กว่ายายลินสิทำใจมาได้ เข้มแข็งขึ้นมาได้ซุมื้อนี้ 2-3 ปีพุ้นเด้พี่น้อง 2-3 ปียายลินนี่บ่แม่นคนผู้นี้เด้ โอ้ย เละเทะ บ่ดูแลเจ้าของ เสียใจ ปล่อยให้เจ้าของจมอยู่กับกองทุกข์ ทุกข์ คือจั่งในโลกใบนี้สิมีแต่เจ้าของเนี่ยล่ะทุกข์ผู้เดียวพี่น้อง แต่พอเฮาตัดใจได้ ยอมรับกับชีวิตได้ เฮาก็เฮ็ดดีที่สุดแล้ว ปฏิบัติพัดวีที่สุดแล้ว มันยังชั่วยังเป็นอยู่ก็ปล่อยมันไป ปล่อยไปตามทางของไผของมัน พอเฮามาคิดได้แบบนี้แล้ว มันสิเฮ็ดให้เฮาหันกลับมาฮักเจ้าของ ให้คุณค่าเจ้าของมากขึ้น แล้วก็โฟกัสกับชีวิตประจำวันว่า เราจะอยู่อย่างไรให้รอดในวันที่ไม่มีฝรั่ง ในวันที่ไม่มีเขา สิไปย้านหยังล่ะสาวๆ ในเมื่อตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เฮาก็หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเฮาอยู่แล้ว มีหนำซ้ำแบ่งปันภาระค่าใช้จ่ายช่วยผัวอีกด้วย บ่ได้นั่งอยู่นอนกินเด้อ ในเมื่อไม่มีเขา ทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ มีมือมีตีนมีสมองคือกัน เพิ่มความขยันและความอดทนเข้าอีกนิดนึง ก็บ่นิดนึงละ ก็หลายเติบหั่นละ คันบ่เพิ่มขึ้นหลายๆ เฮาก็อยู่ได้บ่รอด ก็คือยายลินนี่ล่ะ ยายลินอยู่รอดได้ซุมื้อนี้ โชคดีมามีเจ้านายซอยเหลือนำแน่ เงินหย่าเก่ายายลินก็ยังพอมีติดถงแน่ ก็พยายามที่สิบ่ไปแตะไปต้องตรงนั้นนะคะ ค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆ ยายลินก็ยังพอมีจัดสรรปันส่วน ดังนั้นแล้ว ช่วงที่เฮาใช้ชีวิตอยู่กับผัวนี่ พี่น้องเอ๋ย บ่ว่าผัวเจ้าสิให้เจ้าจ่ายค่าอันใดซอยก็ดี หรือบ่ได้จ่ายค่าหยังซอยก็ดีนะคะ เก็บไว้แน่ เก็บไว้แน่เด้อ เก็บไว้แน่ เสี่ยงไว้แน่ อย่าไปซื่อคักหลาย อันพี่น้องอยู่บ้านก็อย่าไปซอยคักซอยแน่หลาย ซอยให้พอด้ามพอดี บ่แม่นอยู่กับผัวแล้ว โอ้ย ซอยพี่ซอยน้องตาม ตาม บ่เบิ่งเจ้าของ ยามมันหมดฮักเฮาขึ้นมานี่ เมื่อนั้นละ เฮาสิส่ำหมาโตหนึ่ง พี่น้องเอ๋ย หมาบ่แม่นหมาธรรมดา หมาจรจัดอีกพร้อม สิงสาราสัตว์นำหมู่นี่ยังไปคุ้ยถังขยะกินได้เด้ มนุษย์ตาดำๆจั่งเฮานี่สิไปเฮ็ดได้คือหมูคือหมาบ่ สิไปเพิ่งผู้ใด ค่ะ หันไปเพิ่งไผก็บ่มีผู้ใดอยากส่วนอยากตางเอาเด้ คันเฮาบ่มีเงินมีทองติดกระเป๋าซัพพอร์ตเจ้าของในมื้อที่ผัวทิ้งเฮาน่ะ พี่น้องจ๋า สาวๆ จำไว้เด้อ ฮักหลายปานใดกะซ่าง เราต้องรักตัวเราด้วย เอากรณีของยายลินนี่เป็นตัวอย่าง ยายลินบ่ได้ว่ายายลินดีกว่าผู้ใด ใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้มาเป็นครูสอนผู้ใดนะคะ แต่ยายลินเอาประสบการณ์ชีวิตของยายลินในช่วงที่ใช้ชีวิตกับฝรั่ง มาเว้า มาแบ่งมาปันให้พี่ให้น้องสายฝอทั้งมือเก่าก็ดี มือใหม่ก็ดีที่เข้ามารับชมรับฟังอยู่นี่ ให้ได้รู้ว่าวิถีชีวิตในการใช้ความคิด เวลาเฮาใช้อยู่กับฝรั่งนี่ ถึงแม้ว่ายายลินสิซอยเหลืออดีตสามีจ่ายค่านั่นค่านี่ เฮ็ดดีปานใด คันมันสิซั่วมันก็ซั่วคือเก่าเด้อ คันผู้มันสิซั่วพี่น้อง ความดีเจ้าเนี่ยบ่มีความหมายเด้ คันผู้มันสิซั่วน่ะ ดีฟากฟ้าสุราลัย มันก็บ่เพียงพอสำหรับผู้มันมักซั่วดอก มันบ่พอดีพี่น้อง ค่ะ ยายลินเฮ็ดจั่งใด เงินเดือนเป็นพันปอนด์นี่ ซื้อกินซื้ออยากเลี้ยงผัวพร้อม ซอยผัวออกค่านั่นค่านี่เต็มที่ ยายลินเป็นคนที่เต็มที่กับชีวิต ให้เต็มที่พี่น้องคะ รักรักหมดใจ ณ ตอนนั้นเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นตอนนี้ ค่ะ รักรักหมดใจทุ่มเท ถึงใดถึงกัน กะว่าเป็นคู่นอนในกะโลงนำกันไปเลย บ่ได้คิดสิฮ้างสิปะจักหน่อยเลยเด้พี่น้อง แต่ในช่วงจังหวะนั้นยายลินมีความรู้สึกเด้ ว่าฉันจะต้องเก็บตังค์พี่น้อง แต่ว่าเงินเก็บยายลิน ยายลินบ่ได้ฝากไว้ในประเทศอังกฤษเด้ เงินขายของที่ยายลินมีนี่ล่ะ เงินเฮ็ดงานนี่ซอยอดีตสามีจ่ายอันนั้นอันนี้นะคะ บ่ให้เขามาอ้างได้เด้ว่าเธออยู่กับฉันซื่อๆน่ะ เออ อย่ามาอ้างกันแล้วกัน มือสิจกขุมตาเอา เพราะว่าฉันกะจ่ายทุกบาททุกสลึงคือกัน อย่ามาอ้างเป็นเด็ดขาดเด้ ยายลินกำปั้นตีขุมตาโลดเด้ อัน ยายลินกะทำมาค้าขาย จัดแจงภาระทางบ้านด้วยตัวของยายลินเอง ส่วนหนึ่งยายลินก็แบ่งเก็บเข้าธนาคารไว้นะคะ พี่น้อง อันนี้เว้าตามความเป็นจริง บ่ได้ต้มเอาเงินผัวเด้ ยายลินบ่ได้เอาเงินผัวนะคะ เงินเจ้าของหาได้ เราต้องแบ่งเก็บด้วย แบ่งช่วยพ่อแม่เราก็ส่วนช่วย แบ่งช่วยลูกนะ ตอนนั้นลูกก็เดือดร้อน บ่ซอยก็เลือดในอก ถิ่มบ่ได้ก็ต้องซอย แต่ส่วนหนึ่งเราจะต้องการเก็บไว้ ไม่ใช่ให้ญาติพี่น้อง ให้คนนั้นคนนี้พ่อแม่เสียทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเมื่อที่เฮาเดือดร้อนขึ้นมา ลูกก็ซอยเฮาบ่ได้ พ่อแม่ก็แฮ่งซอยเฮาบ่ได้คัก สิเอาหยังมาซอยเฮา ต้องมีแต่เฮาส่งให้ลาวกิน พี่น้องแฮ่งแล้วใหญ่โลด สิมีไผกล้าขายไฮ่ขายนาให้เจ้า ขายควายให้เจ้า ส่งมาให้เจ้าอยู่นี่บ่ ยาก ยากเด้อ คันมีก็ดีไป ยายลินชื่นชมนะคะ ดังนั้นแล้วการที่ใช้ชีวิตอยู่กับฝรั่งนี่ จะเก็บมากเก็บน้อยคุณจะต้องมี คุณต้องแบ่งเก็บในถุงนั้นต่างหาก ห้ามแตะ ยายลินใช้ยี่ห้อแบบว่าฝากเข้าธนาคารเมืองไทย ยายลินบ่เฮ็ดแบบเงินถอนเด้พี่น้องค่ะ บ่ได้เฮ็ดบัตร ATM เด้ กลับเมืองไทยก็จั่งค่อยเอาสมุดไปอัพเอาค่ะ ถ้าอยากถอนก็ขึ้นไปถอนเทิงธนาคาร ถ้าจำเป็นจะต้องมีแนวใช้ ยายลินสิเฮ็ดแบบนั้น เพราะว่าหยังว่าติ ชีวิตมันบ่แน่บ่นอน ไผสิฮู้ว่าอิหยังสิเกิดขึ้นในชีวิตเจ้าของ จั่งซี้แล้ว ผัวป๋าถิ่ม เขาไปออดหลอด เอ้ย คันยายลินบ่ได้เงินฟ้องหย่าก้อนนั่นนี่ มันตายเอดเลด แต่ว่าคำว่าตายเอดเลด ยายลินก็ยังมีเงินซัพพอร์ตเจ้าของที่ยายลินเก็บไว้นะคะ เพราะว่ายายลินสิมีแผนให้เจ้าของอยู่เสมอๆ บ่ได้เก่งนะคะพี่น้อง แต่ความรู้สึกลึกๆ สัญชาตญาณของยายลินบอกยายลินเองว่า ชีวิตคู่ของยายลิน มันสั่นคลอนพี่น้อง มันมีความสั่นคลอน ยายลินก็เลยขายค้าขายทำมาค้าขายหงายมือ ยายลินก็แบ่งเก็บต่างหากนะคะ ส่วนสาวๆ หลายๆ ท่านที่มาอยู่นี่ มีนะคะ ค่ะ ผัวซอยเหลือเจือจุนหมดซุอย่าง อันนี้ก็หลงระเริง บ่เก็บบ่เมี้ยนเอาเด้ ถือว่าผัวฮัก เพิ่นก็เล่นการพนันบ่ เล่นอันนั้นอันนี้บ่ ไม่รู้จักเก็บ พี่น้อง ยามเกิดเหตุขึ้นมา ผู้ชายน่ะมันหมดรักขึ้นมา มันไม่เอาอะไรเลยนะคะ เจ้าให้เจ้าดีสิตาย มันก็บ่เอาเด้อ มันมักผู้ใหม่นี่ ปาหลงวังน้ำใหม่ไปออดหลอด พี่น้องเอ้ย เป็นเจ้าสิดีปานใด ไห้กองก้นกองโกย น้ำตาเป็นสายเลือด จ้างมันก็บ่หันมาเบิ่ง มีแต่มันสิไปเวินเวอเวินเวอ มีแต่บอกให้เจ้าตายตื่มนั่นแหล้ว พี่น้อง เก็บนะคะ เก็บมันโลด อันใดเขาให้นี่เก็บได้เก็บ อย่าไปใส่เลอะเซอะเลิมเซิม เงินทองบ่เข้าไผออกไผ ยามบ่มีขึ้นมาปานหมาจรจัด ไปถามยืมเขาเบิ่งแม่ แม่นเขามีเขาก็บ่ให้ เขาย้านเขาบ่ได้เงินเขาคืน แม่นเจ้าสิให้บ่เอา ในกรณีนั้นน่ะ ลำบากในต่างแดนนี่มันสุดยอดเด้พี่น้อง บ่มีสิไปเพิ่งผู้ใด ไปเพิ่งหมู่เพิ่งพวกก็เพิ่งได้ชั่วคราวเด้พี่น้อง บุเขาก็มีภาระหน้าที่ที่สิต้องดูแลจับจ่ายใช้สอยคือกัน ลูกเต้า เอ้ย ปัญหาสารพัดอย่างคือกันที่เขาจะต้องแก้ด้วยเงิน คันบ่อีหลีอีหลอเขาบ่ซอยยื่นมือซอยเฮาเด้ ยายลินนี่โชคดีอยู่ โชคดีพี่น้องค่ะ ยามมีเงินทองยายลินก็ซื้อไว้ บ่ใส่ก็ซื้อ ยามเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมา ขายโลดทองนั่นน่ะ บ่ตายหาเอาใหม่ หาได้ 5 ได้ 10 หรือว่าวันเกิดแน่ ผัวก็ตื่มเงินแน่ ถึงสมัยฮักกันพี่น้องค่ะ ก็ได้ทองนี่ล่ะ หลายบาทเติบอยู่ มาแก้ไขปัญหาสถานการณ์ต่างๆ ในช่วงที่รอเงินหย่านะคะ พี่น้องค่ะ คันยายลินบ่วางแผนเจ้าของไว้นี่ บ่เฮ็ดจั่งซี้ ยายลินตายเอดเลดส่ำหมาจรจัดตัวหนึ่งเลยเด้พี่น้อง อันนี้ยายลินเว้าตรงๆ นะคะ สาวๆ ท่านไหนที่มาใหม่ๆ นะคะ มาใหม่ๆ นี่ เฮ็ดคือยายลินเด้อ เมี้ยนได้เมี้ยน เสี่ยงได้เสี่ยง อย่าไปบอกเขาเบิดทุกบาททุกสลึง อันนี้บ่ได้สอนให้หมู่เจ้าโกงไผเด้ เงินที่เจ้าเสี่ยงน่ะมันคือเงินที่เจ้าหา เงินที่เจ้าหาจากน้ำพักน้ำแรงของหมู่เจ้าเอง เจ้าบ่ได้ไปลักเล็กขโมยน้อยของผู้ใดมาซ่อนมาเสี่ยง อดเอา อันใดอยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมนั่น คันบ่เป็นตาซื้อก็อย่าไปซื้อ แพงไว้ แต่คันเจ้ามัก คันเจ้ามีปัญญาซื้อ เจ้ามีเงินซื้อก็ซื้อโลด ยามเจ้าเดือดร้อนเจ้าก็เอาไปขายมันก็ได้อยู่ กระเป๋าแบรนด์เนมก็ได้ แต่ว่ายายลินนี่ โอ้ย กูบ่ได้ออนซอนแล้ว เนมๆ เนิ่มๆ เก็บเมี้ยนอย่างเดียว พี่น้องคะ ยายลินยอมรับว่าเป็นคนโชคดีคนหนึ่ง เป็นคนเก็บเงินเก่งพี่น้อง พี่น้องก็สิว่า ป๊าด ยายลินสิมีเงินหลายติเนาะ บ่มีหรอกพี่น้องค่ะ มีแต่พอได้กินได้ใช้ แล้วก็พอได้จุนเจือเจ้าของ บ่ไปเดือดร้อนเบียดเบียนอ้ายน้องผู้อยู่บ้าน บ่ไปเบียดเบียนหมู่พวก ให้เขาลำบากใจ ให้เขาซาเขาลือเขาว่า ยายลินภูมิใจเจ้าของแล้วพี่น้อง ซุมื้อนี้บ่มีผัวนี่แฮงสำบาย อย่าไปงึดไปง้อมันเด้อค่ะ มันบ่มักดี เตะมันถิ่มปล่อยมันไปโลด เฮาอยู่เป็นโสดนี่ โอ้ย แสนสบายใจ สบายทั้งกาย สบายทั้งใจ สนุกเก็บเงิน สนุกเฮ็ดงาน คันเจ้ามีแฮงเฮ็ด เฮ็ดลงไป โสดก็ดี ไปไสก็ได้ พี่น้องค่ะ มีความสุขสิตาย ดังนั้นแล้วถ้าอยู่กับผู้ชายแล้วมันไม่ซื่อสัตย์ มันไม่รักดีนี่ หรือว่ามันชั่วแล้ว มันบ่ยอมกลับโตกลับใจนี่ เตะถิ่ม อย่าไปออนซอน อยู่ผู้เดียวโดดๆ คือยายลินนี่ ฮะ สบายใจสิตาย สนุกกิน สนุกไป สนุกใช้ ตายแม่นผู้เดียวนี่ ผัวก็มาหาเอาทางหน้า ตอนบ่ได้เกิดนำเฮา สิไปออนซอนอีหยังปานนั้น ตั้งแต่ลูกพ่อเดียวแม่เดียวก็ยังบ่ได้ตายนำกันนั่นเด้ ถ้าสิไปออนซอนค่ะ เก็บเอาเมี้ยนเอาเงินทองนั่น มื้อทางหน้านั่นล่ะ มื้อเฮาสิได้รู้ซึ้งว่าการเก็บออม ประหยัดมัธยัสถ์ของเฮานี่ มันมีผลในอนาคต ในวันที่ฝรั่งทิ้งเรา เราจะไม่ยอมเป็นหมาจรจัด เราจะไม่ยอมเป็นคนไร้บ้าน เราจะไม่ยอมอยู่ในสถานะนั้นนะคะ บ่ว่าสิมีหน่อยมีหลาย ให้ญาติพี่น้องก็ให้พอหอมปากหอมคอ ให้พอด้ามพอดี อย่าไปให้เพิ่นจนเบิดโต โบราณเพิ่นว่าให้เพิ่นจนเบิดโต คำว่าให้เพิ่นจนเบิดโตนี่บ่ได้เกี่ยวแต่ว่าให้หมู่พวกกินเด้ พี่น้องนี่ล่ะ ยามบ่มีขึ้นมาพี่น้องก็ซอยบ่ได้เด้ ได้แต่ว่า โอ๊ย กูคือลิโตนมึงแท้ กูสิเอาไสไปซอยมึง อีหล่าสู้ๆ เด้อ เพิ่นก็ได้ให้แต่กำลังใจ กำลังทรัพย์นี่ มันช่วยขับเคลื่อนชีวิตของเฮา พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย จั่งแม่นอยากให้มาอยู่ เพราะว่าคือยายลินเจอตอนนั้นเด้ ยายลินน้ำตาแทบเป็นสายเลือด แต่ว่ายายลินก็ผ่านมันมาได้แล้ว การที่มีผัวนอกใจนี่ มันเจ็บปวด โชคดีที่ยายลินมีแพลนเก็บเงินเก็บทองไว้ดูแลเจ้าของก่อนที่มันสิเกิดนะคะ พอเหตุมันเกิดแล้ว ยายลินก็ยัง พอตั้งหลักได้อยู่ ถึงแม้ว่าสิเสียใจในเหตุการณ์ครั้งนี้ แต่ทางด้านกำลังทรัพย์ หรือว่าแม้นว่ายายลินบ่มีเงินสดติดโต ณ ตอนนั้น ทองที่ยายลินมีไว้ ยายลินขายค่ะพี่น้องค่ะ ขายเอามาหมุน พาลูกมาย้ายอยู่บ้านหลังนี้ จนกว่าสิได้เงินหย่า ยายลินขายทองได้เงินเป็นแสนพุ้นเด้อพี่น้อง เอามาหมุนในบ้านหลังนี้ กว่ายายลินสิอยู่มาได้ซุมื้อนี้ ยายลินก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องถึงประสบการณ์ต่างๆ อยู่รอดได้จั่งใด ในมื้อที่บ่มีฝรั่งน่ะ มันบ่มักดี เตะมันถิ่ม บ่ต้องไปสะออนพี่น้องค่ะ เกิดเทื่อเดียวตายเทื่อเดียว ไปให้มันสุดโลดพี่น้อง แล้วหยุดที่รักตัวเองนะคะ คลิปนี้ยาวหลายเติบพี่น้อง จวดหลายเติบ <laughs> คือพ้อยามใดก็ของขึ้น <laughs> ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สุท่าน ทุกๆ การรับชมติดตามเด้อค่ะเด้อ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ได้เวลายายลินเฮ็ดกับข้าวแล้ว ลาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ